สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายเล่าเรื่องมาเที่ยวสวนฝรั่งของแม่หนูพ่อจิมชาแนลนะคะ ช่องนี้เขาทำสวนเกษตรพอเพียง ก็จะมีพืชพันธุ์ธัญญาหาร โอ้ย พูดเหมือนกับ อ่า รายการอะไรสักอย่างเลยเนาะ เขาก็จะมีต้นฝรั่ง มีตั้งหลายสายพันธุ์นะทุกคน แล้วก็มี โอ้ ที่เห็นอยู่ลิบๆนะคะ ทุกคนก็จะเห็นต้นมะนาว อันนี้เป็นมะนาว มะนาวทูลเกล้า เป็นมะนาวไร้เม็ด ปีที่แล้วแม่หนูบอกว่ามะนาวสวนนี้นะคะ เขาขายอยู่ที่ผลละที่ แปด บาท แล้วปีนี้ก็ขายได้ที่ ห้า บาทนะคะ เป็นมะ มะ มะนาวลูกใหญ่มาก แต่ว่าไม่มีเมล็ดนะคะ แล้วก็เปลือกไม่ขมด้วย เวลาที่คนมาซื้อเขาก็จะใช้ อ่า ฝานเป็นแว่นๆนะคะ ใส่ในน้ำร้อนแล้วก็ดื่ม ใครที่ดื่มยากก็สามารถใส่น้ำผึ้งนะคะ ลงไปให้มีรสหวานปะแล่มปะแล่ม เขาบอกว่ามันช่วยในเรื่องของการลดความดันแล้วก็ลดเบาหวาน ไม่ทราบว่าจริงไหมนะคะ ลองดูนะคะทุกคน มีมะนาวไม่ได้จำเป็นต้องเป็นมะนาวทูลเกล้าอย่างเดียวนะคะทุกคน เป็นมะนาวอย่างอื่นก็ได้ ทุกคนก็ทำแบบนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็น้ำร้อนสักหนึ่งแก้ว แล้วก็มะนาวสัก สองสาม แว่น แล้วก็ใส่น้ำผึ้งสักนิดนึงนะคะ ให้หวานปะแล่มปะแล่ม เสร็จแล้วก็ดื่มทุกเช้าจะช่วยลดความดันลดเบาหวานเขาว่างั้นนะคะ อันนี้สวนฝรั่งของแม่หนูพ่อจิมมี่ที่ชาแนลนะคะ เขาปลูกไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ต้น เห็นว่าปีนี้ทำเงินได้เยอะเชียวละค่ะ เป็นฝรั่งพันธุ์กิมจู แล้วก็ฝรั่งพันธุ์ พันธุ์อะไรเนาะ จำชื่อไม่ได้ ที่มีไส้ อ่า มีเนื้อข้างในนะคะ สีแดงๆ หรือสีออกชมพู ค่ะ เห็นเขาบอกว่าหวานมาก แล้วก็มีการสั่งจองข้ามปีเชียวละค่ะทุกคน แล้วก็เวลาที่ออกลูกมานะคะ ก็คือถ้าภาษาอีสานก็คือบ่คู่กันนั่นเองนะคะ เพราะการมีการสั่งจองข้ามปีเชียวละทุกคน สำหรับสวนแม่หนูพ่อจิมมี่ที่ชาแนลนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะทุกคน แล้วก็ผลดกมาก อ่า ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ผล อย่างยกตัวอย่างต้นนี้ผลไม่เยอะก็เพราะว่าโดนเก็บไปประมาณ สามสี่ รอบแล้วค่ะทุกคน โอ้โห เมื่อเช้านี้ขนาดบอกว่าฝรั่งหมดแล้ว ฝรั่งหมดแล้ว แต่ข้างบ้านก็ยังมาขอซื้อ แล้วก็ได้ไปประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเพื่อให้คนท้องได้กินนะคะ อ่า ดูค่ะทุกคน ยอดสวยเชียว อวบขาว ไม่มีแมลงเลยนะคะทุกคน สภาพสวนก็สะอาดสะอ้าน ไม่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงนะคะ ก็ทำให้ฝรั่งสวนนี้ อ่า ออกลูกดีนะคะ แล้วก็ไม่มีแมลงมารบกวนเลย ก็ไม่เป็นฝรั่งที่เน่านะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะสวนนี้ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่สวนอื่นบ้าง วันนี้ดูสวนฝรั่งของแม่หนูพ่อ จิมมี่ทีชาแนลแล้วก็ พบกัน อีกสวนหน้าต่อไปนะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนมะนาวทูลเกล้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน